ถ้าเหนื่อยนักก็ขอให้หยุดพักเสียก่อนค่ะ เป็นภาพสุดเอ็นดูจริงๆนะคะ เมื่อทหารที่ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในวันที่ร่างกายพวกเขาเหนื่อยล้าค่ะ ก็เลยต้องขอพักเอาแรง แล้วคือตรงไหนนอนได้ก็ต้องนอนไปก่อนค่ะ ไม่งั้นร่างกายจะแย่เอา พักเอาแรงก่อนค่ะ ค่อยลุยต่อ เพราะทหารก็คือคนที่ร่างกายมีเหน็ดเหนื่อย ขนาดเครื่องจักรเวลาเราใช้งานหนักๆก็ยังมีแห้งเลยค่ะ นี่คนแท้ๆมันก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้าง ไม่ว่ากันเนาะ นี่แหละค่ะ เมื่อทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 13 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ค่ายยุทธศิลป์ประสิทธิ์จังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในช่วงที่จังหวัดหนองคาย เกิดน้ำท่วมและได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างค่ะความที่ทหารคงใช้แรงกันจนเหน็ดเหนื่อย เมื่อได้พัก หลายคนก็ขอหลับเอาแรง ชนิดที่ว่าตรงไหนนอนได้ก็นอนแบบไม่เลือกกันเลยทีเดียวค่ะ และไม่สนว่าจะมีฟูกนุ่มๆ มีหมอนให้หนุนหนาๆหรือไม่ นี่แหละค่ะฮีโร่ นอนตรงไหนก็เท่ได้เหมือนกัน ที่สำคัญนะคะคำว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องเหาะเหินเดินอากาศได้แต่ถ้าประชาชนเดือดร้อน เขาก็จะสละทุกอย่างในชีวิตเพื่อพวกเราก่อนเสมอค่ะ หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นไวรัล ชาวเน็ตก็ต่างชื่นชมจำนวนมากค่ะ บางคนบอกว่าไม่เคยอินกับหนังฮีโร่ต่างประเทศ เพราะที่ไทยก็มีพี่ทหารเป็นฮีโร่อยู่แล้วค่ะ ในขณะที่ชาวเน็ตบางคนนะคะ ก็บอกว่าคนที่มักถามว่าทหารมีไว้ทำไม นี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งคำตอบค่ะถึงแม้จะไม่ต้องไปออกรบปกป้องประเทศเหมือนในอดีต แต่เมื่อประชาชนมีภัย พวกเขาก็พร้อมไปช่วยเสมอค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ